ขอบคุณครับอกหักจากปากใต้ด้วย ลง รถทั่วเมืองราชสีมา ย่าโมจา ลูกมายาช่วยหน่อย พวกความแพ้พ่าย จากใต้เมื่อรักนิรอย หัวใจเหงาหงอยกลับบ้านอีสานวันนี้ ขอบคุณครับเดี๋ยวจะนึกเพลงไม่ออกเลยขออยู่ด้วยคนเนี่ย อ่ะ500โอเคครับจดหมายจากแม่ลอง500อ๋อจากกรุงเทพขอเพลงจดหมายจากแม่ให้500ควัน หาย จดหมายของแม่ ส่งมา ลำด้วยเพลงนี้ลำได้ด้วยเหรอจ๊ะเนี่ย เนื้อจดหมายเขียนว่า ทุกตรมเจียนบ้า หน้าฝนแล้ง โอเคครบแล้วนะ ต่อจ้ะกับบทเพลงกลิ่นฟางนางลืมจ้ะ